สวัสดีค่ะ นีน่าเองนะคะ นีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ หลายๆคนนะคะ เห็นนีน่าแต่งหน้าลุคนี้แอบกรีดร้องในใจ อยากรู้ว่าแต่งหน้าลุคนี้ยังไงนะคะ โดยเฉพาะการลงรองพื้นเนาะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่นีน่ากลับจากเกาหลีมาเที่ยวนี้นะคะ เที่ยวล่าสุดเนี่ย มีคำถามเยอะจริงๆ เพราะว่าการไปเกาหลีเที่ยวนี้เนี่ยนีน่าได้รู้เคล็ดลับเทคนิคการลงรองพื้นแบบฉ่ำน้ำการแบบหน้าวาวหน้าเงาแต่ดูไม่มันนะคะ แล้วนีน่าก็แต่งมาจนตลอดทั้งคลิป เอ้ยทั้งทริปนะคะ แล้วก็กลับมาเมืองไทยเนี่ยก็แต่งแบบนี้นะคะ จนทำให้มีคำถามเยอะจริงๆว่าเทคนิคการลงรองพื้นแบบนี้เนี่ยทำยังไงนะคะ บอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมาแชร์เคล็ดลับแน่นอนนะคะ กับการลงรองพื้นแบบนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงการแต่งหน้า complete the look ลุคนี้ด้วยนะคะ เป็นการแต่งหน้าแบบสไตล์ K-Beauty ก็ได้นะคะ ดูผิวดี ดูหน้าไม่มัน ดูหน้ามีสุขภาพดีนะคะ วันนี้จะมาเปิดหมดเปลือกเลยทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นถ้าใครอยากทราบนะคะว่าการแต่งหน้าลุคนี้เนี่ยแต่งยังไงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็หน้าโล้นมาให้ดูสดๆนะคะ จะให้ดูว่านีน่ามีรอยดำจากสิวค่อนข้างเยอะนะคะ ข้อสำคัญข้อแรกของการรองพื้นแบบฉ่ำน้ำหน้าวาวนะคะ คือการบำรุงผิวค่ะ คือการบำรุงผิวก่อนหน้าที่เราจะเริ่มลงรองพื้น ลง makeup ใดๆทั้งสิ้นคือสำคัญมากนะคะ เดี๋ยวนี้จะเหมือนจำลองการเหมือนเพิ่งล้างหน้าเสร็จมาให้ดูเนาะ โดยการที่ฉีดน้ำแร่ก่อนเนาะ อันนี้น่าใช้ของ อาเวนนะคะ เป็นน้ำแร่ที่อยู่ใน Favorite เนี่ยด้วยนะคะ ฉีดให้ทั่วหน้าเลยค่ะ จริงๆแล้วแต่งหน้าหลังล้างหน้าเสร็จใหม่ๆอ่ะ จะได้หน้าที่แบบสวยที่สุดผิวหน้าที่ดีที่สุดนะคะ ดังนั้นเราจึงจำลองการล้างหน้านะด้วยการฉีดน้ำแร่นะคะ แล้วก็ซับด้วยกระดาษทิชชู่สะอาดนะคะ ซับพอหมาดก็พอเนาะ ไม่ต้องแบบแห้งสนิทนะคะ หลังจากนั้นนะคะ สิ่งที่น่าจะลงต่อมานะ อันนี้เป็นของ ทรี นะคะ Balancing White Clear Essence นะคะ ตัวนี้ก็มีรีวิวไปด้วยนะ สิ่งที่น่าจะทำก็คือบีบลงฝ่ามือประมาณ สองถึงสาม ปั๊มนะคะ แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่าลงขั้นตอนแรกสุดนะคะ โอเค เสร็จปุ๊บนะคะ ตัวถัดมานะคะ อันนี้ก็ของ ทรี เหมือนกัน มันอยู่ในคอลเลกชันเดียวกันนะคะ อันนี้เป็น Balancing Lotion นะคะ เป็นแบบน้ำใสๆ เขาแนะนำให้ทากับสำลีเนาะ แต่ว่านีน่าชอบวิธีนี้มากกว่า คือปั๊มลงบนมือนะคะ หนึ่งปั๊มก็พอนะคะ แล้วก็ ค่อยๆนะคะ ตบลงบนหน้าเบาๆ คือที่น่าบอกว่าขั้นตอน การดูแลผิวสำคัญมากๆสำหรับ การลงรองพื้นแบบฉ่ำน้ำ เพราะว่า ผิวเราต้อง moist พอสมควรนะคะ ก็คือห้ามแห้งจนเกินไปนะคะ นี่ขนาดนี้นะเป็นคนผิวผสมนะ ก็ยังต้องลงครีมบำรุงค่อนข้างเยอะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ นีน่าจะลงตัวเซรั่มค่ะ นีน่าใช้ Kiehl's นะคะ Clearly Corrective Dark Spot Solution นะคะ ตัวนี้เนี่ยนีน่าจะลงเฉพาะตรงส่วนที่นีน่ามีจุดเขาเรียกรอยดำเยอะค่ะ ตรงข้างแก้มนะคะ อันนี้เป็นตัวรักษาละ ไม่ต้องทาทั้งหน้านะคะ แค่ตรงที่นีน่าอยากลบจุดด่างดำ โอเค สุดท้ายนะคะ <laughs> ท้ายสุดหลายคนบอกเฮ้ยทำไมหลายขั้นตอนจัง เนี่ยจะตบด้วยตัว Biotherm Life Plankton Essence นะคะ ตัวนี้แบบ ชอบมากอยู่แล้วนะคะ ขาดไม่ได้นี่ เหลือแบบ ก้นขวดแล้วค่ะ ได้เวลาเปิดขวดใหม่นะคะ หยอดมาไม่ต้องเยอะค่ะ ประมาณสัก สองสาม หยดนะคะ แล้วก็ ตบเหมือนเดิมค่ะ เขาบอกว่าการตบเบาๆบนใบหน้านะคะ จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตข้างในจะทำให้ หน้าเราดูเด็กลง คราวนี้หน้าเราก็จะเริ่มละ แบบมีความ moisture ค่อนข้างเยอะนะคะ โอเค คราวนี้มาบำรุงริมฝีปากกันก่อนบ้าง ตัวนี้เนี่ยใช้ของ Fresh นะคะ เป็น Sugar Lip Serum Advanced Therapy นะ ที่นีน่าชอบใช้ตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันจะไม่มันแผลบเหมือนการใช้ลิปบาล์ม เพราะว่ามันจะเป็นเหมือน Essence อะ นี่จะเป็นเนื้อกึ่งโลชั่นนะคะ แล้วก็ทามันจะไม่เหนอะหนะ ไม่ต้องมานั่งซับก่อนการทาลิปขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราต้องอย่าลืมกันแดดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยนีน่าใช้กันแดดของ La Roche-Posay นะคะ นี่เป็น Aqua Fresh Gel นะคะ มันไม่เหนียวเหนอะหนะดีอะ ใช้ได้ดีเลยนะคะ จะเป็นเนื้อครีมค่ะ แต่ว่าเนื้อครีม กึ่งเจลนะ ให้ดูเนื้อก่อน แต้มห้าจุดบนใบหน้าค่ะ แล้วก็จัดการ ทาเลย หลายๆคนถามนะว่าต้องรอให้อย่างหนึ่งแห้งก่อนแล้วค่อยลงอย่างต่อไปหรือเปล่า ตอบได้เลยว่าไม่จำเป็นนะคะ คือเรารอให้แบบ คือไม่เปียกจนชุ่มอะค่ะ คือพอแบบพอหมาดๆ ไม่ต้องหมาดมากด้วยซ้ำ ลงอันต่อไปได้เลยนะคะ โดยเฉพาะตอนที่เพิ่งล้างหน้าเสร็จเนี่ย คืออย่ารอให้แห้งนะคะ แล้วลงตัวต่อไปเนี่ยมันจะดีมากๆ ทำให้ครีมต่างๆ หรือบำรุงต่างๆ ที่เราลงในขั้นตอนต่อไปเนี่ยซึมลงง่ายขึ้น แล้วก็ลงได้ลึกมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค ตอนนี้หน้าเนี่ยก็จะค่อนข้างแบบ หนึบๆนิดนึงอะ ไม่รู้ได้ยินป่ะ เนี่ยจะหนึบๆนิดนึงนะคะ ก็คือพร้อมสำหรับการลงรองพื้นแล้วค่ะ ลุคนี้เนี่ยจะค่อนข้างแต่งหนานิดนึง อาจจะเหมาะสำหรับไปงานกลางคืนหรืออะไรอย่างงี้นะ นีน่าจะใช้รองพื้นสองตัวผสมกันค่ะ ซึ่งตัวที่เป็นพระเอกของงานเลยนะ คือเนี่ยขาดอันนี้ไม่ได้นะคะ คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะคือตัว Clinique Repair Wear Laser Focus นะคะ ตัวนี้นีน่าใช้เบอร์เฉดศูนย์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเฉดที่น่าจะค่อนข้างขาวที่สุด นีน่าจะใช้วิธีนะคะ เทลงบนหลังมือนีน่าค่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะมากนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อีกตัวหนึ่งที่นีน่าจะใช้ผสมกันนะคะ นั่นก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นรองพื้น NARS นะคะ ตัวนี้ได้รีวิวไปแล้วด้วย เป็น All Day Luminous Weightless Foundation นะคะ สีที่นีน่าใช้นะคะ คือสี Light สองนะคะ สีว่าชื่อว่ามองปลังนะคะ ตัวนี้ต้องเขย่าก่อนนิดนึง คือที่บอกว่าตัวนี้เป็นพระเอกของงานตัว Clinique เนี่ย เพราะว่านีน่าเคยใช้ตัวนี้ผสมกับรองพื้นตัวอื่น ก็สวยงามเหมือนกันนะคะ คือตัวนี้ต้อง a must นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย ที่ลองผสมมาทั้งหมดแล้ว ตัวที่สวยที่สุดคือของ NARS ตัวนี้นะคะ ก็เลยใช้เป็น combination คู่กันมาตลอดนะคะ ดูความเยิน บีบออกมานะคะ ด้วยปริมาณที่ใกล้เคียงกันค่ะ ประมาณหนึ่งปั๊ม เพราะว่าตัว NARS ตัวนี้หนึ่งปั๊มก็เห็นชัดเจนนะคะ เห็นไหมเอ่ย ตัว NARS คือข้างนี้นะคะ ส่วน Clinique คือข้างที่ดูเยอะกว่านะคะ หลังจากนั้นนะคะ นีน่าจะผสมบนหลังมือนั่นเลยค่ะ เกลี่ยผสมกันนะคะ แล้วก็ขั้นตอนนี้เนี่ย สมมติถ้าใครชอบใช้ฟองน้ำก็สามารถใช้ฟองน้ำลงหน้านะคะ แต่ว่านีน่าชอบใช้นิ้ว แล้วเนี่ยก็จะลงจุดที่เราบกพร่องมากที่สุดก่อน คือจุดที่มีจุดด่างดำมากขึ้นก่อน โดยการ motion ตบ แล้วก็ตรงที่เป็นจุดที่ เล็กๆ เป็นซอกมุมต่างๆนะคะ ก็จะค่อยๆใช้นิ้วนะคะ ค่อยๆถูเบาๆ จริงๆตอนนี้จะเห็นความเงาของหน้านีน่าอยู่แล้วนะคะ ขั้นตอนการบำรุงจึงสำคัญมากๆ ตามที่นีน่าบอก ที่สำคัญที่สุดคือตรงร่องจมูกตรงนี้นะคะ พยายามเกลี่ยให้เรียบเนียนมากที่สุดไม่ให้มันเป็นคราบเนาะ เพราะว่า ตรงประมาณช่วงนี้ค่ะ ถ้าเกลี่ยไม่ดีเนี่ย มันจะเป็นรอยคราบค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วตรงรอยที่มีรอยแบบจุดเยอะๆนะคะ เราสามารถใช้ไอตัวรองพื้นที่เราผสมไว้อะค่ะ กดทับนะคะ เหมือนเป็นคอนซีลเลอร์ไปในตัวค่ะ เพราะว่ามัน buildable ได้ก็คือทับกันได้หลายชั้นนะ เราไม่ต้องเสียเวลาใช้คอนซีลเลอร์มานั่งแตะอีกรอบนะคะ แล้ว motion ที่น่าจะทำนะ โดยเฉพาะตรงรอยดำนะคะ เนี่ยจะชอบ ใช้ motion การ tap เพื่อไม่ให้รองพื้นที่เราลงไปชั้นก่อนหน้านี้เนี่ย หายไปนะคะ อ่ะ นีน่าให้ดูความแตกต่างระหว่างสองฝั่งนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยคือฝั่งที่ลงมอยเจอไรเซอร์อย่างเดียวจะเห็นว่าหน้านี้นะมีความเงามากขึ้นอยู่แล้วนะคะ ส่วนฝั่งนี้คือฝั่งที่ลงรองพื้นนะคะ จะเห็นได้ว่าหน้าเนี่ยจะกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น แล้วก็จุดด่างดำจุดบกพร่องพวกรอยรูขุมขนต่างๆเนี่ยก็หายไปนะ แต่ความเงาเนี่ยยังอยู่ ถ้าเห็นนะ คือจะแบบพอหายปุ๊บมันจะมีความวุบวับอยู่อยู่บ้างนะ เวลาเราทิ้งไว้ระหว่างวันเนี่ยความเงามันจะเริ่มออกมาโดยที่ไม่ดูมันจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวนี้น่าจะขออนุญาตลงอีกฝั่งหนึ่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาให้ดูอีกรอบค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการลงรองพื้นนะคะลุค dewy นะคะ จริงๆแล้ว ลงง่ายมากๆเห็นไหม คือแค่เราบำรุงผิวดีนะคะ แล้วก็เลือก product หรือผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อผิวหน้านะ แต่ว่าระหว่างวันเนี่ยมันจะมีความฉ่ำมากยิ่งขึ้น ความมันก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น บางทีเนี่ยอยู่ในเมืองไทยเนี่ยอาจจะดูมันจนเกินไปนะ ดังนั้นนีน่าจะใช้แป้งฝุ่นนะคะ ซึ่งนีน่าปกติน่าใช้ของเอ่อ Laura Mercier อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ นีน่าจะไม่ลงทั้งหน้าค่ะ เพราะว่าการลงแป้งฝุ่นทั้งหน้าเนี่ยก็จะได้ลุคที่แมทที่นีน่าเคยทำให้ดูไปแล้วอะเนาะ แต่ว่าถ้าเราลงแค่เฉพาะจุด เดี๋ยวนะโชว์ให้ดูนะคะ คือ จุดที่นีน่าได้เรียนรู้มาต้องขอบคุณพี่ฟลุกมากๆนะคะ always ฟลุกนะคะ แล้วก็ช่างแต่งหน้าที่เกาหลีก็พูดมาเหมือนกันนะว่าจุดที่ไม่ควรมันไม่ควรเงาเลย คือปีกจมูกตรงนี้นะคะ แล้วก็ร่องแก้มตรงนี้ คือ จุดอื่นเนี่ยมันได้มันจะดูแบบเงาสวยฉ่ำน้ำ แต่จุดที่มันปุ๊บจะดูหน้ามันทันทีนะคะ คือจุดที่เมื่อกี้นีน่าบอกนะคะ ดังนั้นเนี่ยจะเอาแป้งฝุ่นนะคะ กดบริเวณปีกจมูกนะคะ แล้วก็ ตรงร่องแก้มค่ะ สังเกตมาว่าปกติแล้วคนเกาหลีเวลาเราเห็นว่าเขาหน้ามันเงาสวยงามอ่ะ คือมันจะมันตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงคางนิดๆอะนะคะ ตรงจมูกตรงกลางก็ได้เป็นส่วนที่ปกติเราก็ไฮไลท์อยู่แล้ว แต่ว่าถ้ามามันตรงบริเวณเนี้ย ไม่โอเคละ ไม่โอเคมากๆนะ แล้วก็ปีกจมูก ถ้าเงาปุ๊บก็คือหน้ามันทันทีนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะก็จะทาแป้งเฉพาะจุด ป้องกันความมันระหว่างวันนะ ส่วนจุดอื่นเนี่ยทิ้งเลย หลายคนถามว่าเนี่ยใช้แป้งอะไรถึงหน้าเงานะคะ ตอบไปหลายๆคนว่า ไม่ใช้แป้งเลยค่ะ ใช้แค่รองพื้นนะคะ แต่ว่าถ้ากลัวหน้ามันก็ใช้แค่เฉพาะจุดตามที่น่าบอกเนาะ หลังจากนั้นนะคะนีน่าก็จะเริ่มวาดคิ้วค่ะ อันนี้นีน่าใช้ของเอ่อ Too Cool for School นะคะ เป็น Glam Rock Urban Chic Eyebrow Pencil นะคะ จริงๆเกือบทุกตัวอยู่ใน Favorite ของนีน่าหมดแล้วนะ สามารถกลับไปดูได้นะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะนีน่าก็จะใช้ตัวมาสคาร่าคิ้วนะคะ ซึ่งใช้ตัวเดิมกับใน Favorite เหมือนกัน อันนี้เป็น Clio นะคะ เป็น Waterproof Brow Mascara เป็นตัว Twist Up นะคะ สีที่นีน่าใช้เป็นสีน้ำตาลอ่อนเบอร์สามค่ะ เราก็ปัดได้เลย หลังจากนั้นนะคะมาใช้ตัวไฮไลท์ดั้งนิดหนึ่งเนาะนี่น่าจะใช้ตัวนี้ค่ะ Illamasqua Sculpting Powder Duo นะคะ มีใน Favorite แล้วเหมือนกันนะ ข้างในจะเป็นสองสิ่งอย่างนี้ มีตัว highlighter แล้วก็ตัว contour เป็น bronzer นะคะ ซึ่งนีน่าก็จะใช้แปรง แปรงหัวฟูๆแบบนี้นะคะ มา contour ตรง ไล่จากหัวคิ้วเนี่ยลงมาข้างจมูกเนาะ แล้วก็นีน่าก็จะใช้แปรงอีกอันหนึ่งนะคะ เป็นแปรงฟูๆนะคะ อันนี้เป็นของ เอ่อ Real Technique นะคะ เป็นตัว Dome Shadow Brush นะคะ จุ่มที่เป็นตัว highlighter ค่ะ นีน่าจะมาลงตรงเปลือกตานะคะ จริงๆลุคนี้เป็นลุคที่ถือว่าแบบดูธรรมชาติมาก เพราะว่าแทบจะไม่มีการแต่งตาใดๆเกิดขึ้นทั้งสิ้นนะคะเนี่ยจะลงตรงเปลือกตานะคะ แล้วก็ไล่มาจนถึงตรงหัวตาด้วยให้หัวตาดูเปิดนะคะ แล้วก็จะสังเกตว่าคราวนี้หัวตาเนี่ยก็จะมีความแบบเงาเกิดขึ้นนะคะ เห็นไหม เห็นวิ้งวิ้งตรงหัวตาไหม มันเลิศมากวิธีนี้นะคะ โอเค เนื่องจากว่านีน่าต่อขนตาปลอมนะคะ อันนี้หลายคนถามมานะคะ นีน่าต่อที่ทิงโก้นะคะ อยู่มีสาขาสองสาขา มีเกสรกับเอสพนาดรัชดานะ สามารถเข้าไปดูรีวิวนีน่าได้นะคะ ในเว็บไซต์นีน่าเอง ดับเบิลยู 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 ดอท nina beauty world ดอท คอม นะคะ เนื่องจากเราต่อขนตาแล้วดังนั้นการแต่งตาจึงเป็นเรื่องที่ง่ายมากนะคะ สิ่งที่จะทำเพียงอย่างเดียวคือเอา spoolie brush สำหรับขนตานะคะ มาตกแต่งขนตาปลอมที่หน้าต่อเนี่ย มาจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นให้มันไม่ชี้กระโดกกระเดกนะคะ เนี่ยเท่านี้ก็ ตาก็สวยแล้ว คือเนี่ยแค่ทาอายแชโดว์ด้วย highlighter เมื่อกี้ตัวเดียวเอง หรือถ้าใครต่อขนตาเนี่ยอยากให้ลุคตาดูเข้มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ สามารถเอาอายไลเนอร์นะคะ มาเขียนแค่ inner ก็พอไม่ต้องแบบเขียนยาวเยอะนะ มันจะดูเยอะจนเกินไปจะดูไม่ Korean นะคะ ตอนนี้ลุคตานี่นะก็จริงๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาถึงแก้มกันบ้างนะคะ แก้มสีที่ช่วงนี้นี่นะใช้เยอะนะคะ เพราะชอบชอบเทรนด์นี้อยู่นะคะ อันนี้เป็นของ Bobbi Brown นะคะ เป็นสีชมพูแบบ กลีบดอกไม้สวยๆอ่อนๆนะคะ เป็นสีแบบ baby pink อย่างเงี้ยนะคะ เบอร์ สามสิบสาม ชื่อว่าสี Pastel Pink นะคะ นีน่าก็จะใช้ เอ่อตัวแปรงนะคะสำหรับ ปัดแก้มนะคะ มาปัด เนี่ยจะปัดค่อนข้างสูงหน่อยเป็นปัดแบบ High Cheek นะคะ บริเวณประมาณสักโหนกแก้มจนถึงใต้ตานะคะ ก็จะมีสีชมพู ระเรื่อระเรื่ออ่อนๆนะคะ เฮ้ย เห็นไหม หน้าเราก็เริ่มมาแล้วนะคะ ความเป็นโคเรียนนะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ตอนนี้เมื่อกี้ที่นีน่าทาตัวลิปบำรุงอะค่ะ ของตัว Fresh ไปตอนนี้ปากก็คือแบบ ไม่มันแต่ว่าชุ่มชื่นมากๆ คือตัวนี้แนะนำจริงๆ สิ่งที่น่าจะใช้นะคะสำหรับปากวันนี้นะคะ จะเป็นลิปกลอสธรรมดาเลยค่ะ อันนี้เป็นของชูเอมูระนะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ สีนี้ชื่อว่าสี ซี อาร์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เป็นลิปกลอสค่ะ สีแบบน่ารักมากเลยให้ดูสีดีกว่า สีชมพูน่ารักน่ารักนะคะ นี่น่าจะทาบริเวณกึ่งกลางริมฝีปากก่อนนะคะ เห็นไหมว่ามันจะค่อนข้างเข้มนิดนึง แต่ เรามีเทคนิคพิเศษการทำลิปออมเบรก็คือการไล่สีปากนะคะ มือเราที่เมื่อกี้ยังมีตัวรองพื้นติดอยู่นี่น่าจะยังไม่ล้างออกนะคะ เพราะว่ารู้ว่าจะต้องใช้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่นะก็จะใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละ มาแตะ รอบๆริมฝีปากค่ะ เห็นไหมเอ่ย คราวนี้นะคะลิปของเราเนี่ยก็จะเป็นสีออกแบบ ละเรื่อระเรื่อนะคะ คือไม่แดงก่ำจนเกินไปก็จะมีริมฝีปากที่เชฟสวยงาม รูปร่างสวยงามนะคะ สุดท้ายท้ายสุดนะคะสำหรับ ลุคนี้นะคะ นีน่าจะเอา highlighter จาก ตัว palette Illamasqua เหมือนเดิมนะคะ มา ทาเฉพาะบริเวณที่เราต้องการอยากให้มีความเงามากยิ่งขึ้น อย่างเช่นตรงดั้งจมูกนะคะ ตรง cupid bow นะคะ หรือว่าตรง รอยหยักริมฝีปากนะคะ ตรงบริเวณโหนกแก้มนิดนึง แล้วก็ ตรงคาง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคนะคะลุควันนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ หน้าของนีน่าเนี่ยจะมีความเงาพอสมควรนะ เห็นไหม แต่ดูแบบแต่งหน้าไม่เข้มจนเกินไป แต่พอเราออกแดดทั้งวันนะคะ ออกไปเนี่ยความเงาก็จะมามากยิ่งขึ้นนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ชินเพื่อนๆเราอาจจะเฮ้ยหน้ามันหรือเปล่านะคะ ให้ดูตัวเองในกระจกนะ ว่ามันมันส่วนไหน ถ้ามันมันส่วนนี้ ส่วนนี้ ส่วนนี้โอเค เก็บมันไว้นะคะ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่อีกเรื่องนึงที่สำคัญคือเราจะต้องมีผิวหน้าที่ค่อนข้างเรียบเนียนด้วย เพราะลุคนี้เนี่ยสมมติถ้าตรงหน้าผากมีความเงาเกิดขึ้นแล้วเห็นสิว เป็นสิวแบบสิวเม็ดเล็กๆอ่ะ อันนั้นก็จะดูเป็นคนหน้ามันทันที มันมีเส้นบางๆคั่นกลางระหว่างหน้าเงาสวยงามกับหน้ามันแผลบอะไรเงี้ยนะคะ ดังนั้นถ้าเราดูแลผิวให้ดูแบบไม่มีสิวอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยได้เวลาเราหน้าเงาถึงแม้ว่าเงาทั้งหน้าเนี่ยมันก็ยังดูดีนะ ต้องบอกก่อนว่าการรองพื้นผิวหน้าแบบนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการรองพื้นเลย คือตัวไม่ว่าจะเป็นเบส ซี ซี บี บี หรือว่ารองพื้นตัว Foundation น่ะนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยลุคที่มาแต่งให้ดูเป็นการใช้ Foundation แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนีน่ามีผลิตภัณฑ์หลายตัวที่นีน่าสลับกันใช้ บางวันเนี่ยอาจจะอยากได้หน้าที่แบบดูบางมากที่สุดอะไรเงี้ย ก็จะใช้ผลิตภัณฑ์อีกแบบนึง แต่ว่าหน้าแบบนี้บางทีก็จะต้องใช้ออกงานก็จะใช้ Foundation แบบหนาขึ้นมานะคะ ขอมาแนะนำ Product ก่อนดีกว่าว่านีน่าใช้อะไรบ้างในการ ทำหน้าได้แบบลุควาวๆนะ มีสามอย่างด้วยกัน เดี๋ยวมาบอกทีละตัวนะคะ ตัวแรกนะคะคือตัวนี้เป็นตัว Hera Aqua Cooling ซี ซี นะคะ จะบอกว่าแบรนด์ Hera หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นชื่อนะ เพราะว่ามันยังไม่มีขายในเมืองไทย เป็นแบรนด์เกาหลีที่อยู่ในภายใต้เครือบริษัทเดียวกับตัว Laneige แต่อันนี้เป็นแบรนด์เหมือนแบรนด์แบรนด์ไฮโซของเขาอะนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ดีมาก คือเนี้ยไปเกาหลีเที่ยวเนี้ยกะจะซื้อแต่ว่ามันหมดมันไม่มีแล้วอะนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันดียังไง มันคือ ซี ซี Cream ที่มันมีเอฟเฟกต์แบบ cooling effect น่าจะให้ดูความเลิศของมันนะ คือวิธีการใช้คือเรากดตรงนี้นะคะ เห็นไหม แล้วตัว ซี ซี มันก็จะออกมานะ tap ให้ดูดีกว่า คือเราก็สามารถใช้ applicator ตัวนี้ของเขาได้เลยนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วค่อยๆเกลี่ย ตัวนี้เนี่ยจะเนื้อค่อนข้างบางเบามากๆนะคะ ถ้าใครวันไหนอยากแต่งหน้าเงาๆแต่บางเบานะ ใช้ตัวนี้ได้เลย พอเราเกลี่ยเสร็จปุ๊บมันก็จะเนียนไปกับผิวนะคะ ตัวนี้เป็นหนึ่ง choice ที่นีน่าใช้เป็นประจำนะ แล้วที่มันดีคือมันมี cooling effect อะพอเรา tap tap ไปมันจะรู้สึกเย็นแบบเย็นสบายหน้าเหมาะกับเมืองไทยมากๆนะคะ ตัวที่สองตัวนี้อยู่ใน favorite นะด้วยนะคะ ตัวนี้คือตัว Laneige บี บี Cushion นะ ตัวนี้เป็นสูตร Pore Control ฝาจะเป็นสีฟ้านะคะ ก็จะเป็น บี บี Cushion สูตรที่นีน่ารักมากนะคะ เพราะว่า หน้านีน่าเป็นคนหน้าผิวผสมใช่ไหมแต่ถ้าใช้สูตรปกติเนี่ยมันจะมันเกินไประหว่างวันสูตรนี้กำลังพอดีกำลังเงาสวยงามนะคะ นีน่าใช้เบอร์ สิบสาม นะคะ เป็นสีที่อ่อนที่สุดเนาะ วิธีการใช้ บี บี Cushion นะจริงๆเคยสอนไว้แล้วในวิดีโอหนึ่งกลับไปดูได้นะคะ เดี๋ยวนะขึ้นให้ดูนะคะ วิธีการใช้จริงๆใกล้หมดแล้วเนี่ย เราก็ tap ลงไปบน หน้าเรานะคะ ค่อยๆ tap นะ ตัวนี้ก็จะให้ลุค glow แบบเกาหลีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าใครหน้าแห้งเนี่ยแนะนำให้ซื้อรุ่นปกติของเขาอะนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน ส่วนอีกตัวหนึ่งเป็น บี บี Cushion ตัวใหม่ล่าสุดที่ปกตินีน่าจะปลื้มตัว Laneige Pore Control มากใช่ไหมจะไม่เปลี่ยนไปไหน แต่ตอนนี้มีแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งออก บี บี Cushion มาแล้วก็ เฮ้ยมันดีมันดีพอๆกันตอนนี้สลับกันใช้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งนั่นก็คือของลังโคมนะคะ ตัวนี้เป็น บี บี Cushion สัญชาติฝรั่งเศส <laughs> คือตอนนี้ บี บี Cushion มันดีมากจนกระทั่งแบรนด์ที่ไม่ใช่เกาหลีเองก็เริ่มผลิตออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้นีน่าใช้เบอร์ บี โอ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น่าจะเป็นสีที่ขาวที่สุดนะ คือปกติแล้วอะเกาหลีเขาจะ เขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง บี บี ถูกไหม แต่ตอนนี้ ตัวของลังโคมอะทำออกมาได้ดีเทียบเท่าเพราะว่าเขาผลิตที่เกาหลีอะนะคะ เนี่ย คือมันได้ความเงาเหมือนกัน คือจะบอกว่าสามารถใช้ทดแทนกันได้เลยนะ Laneige กับลังโคม ตัว Laneige ก็ยังจะราคาถูกกว่าอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวนะขึ้นให้ดูนะจำไม่ได้ว่าลังโคมราคาเท่าไหร่เดี๋ยวขึ้นราคาให้ดู แต่ถ้าใครอยากลองเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถทดแทนกันได้ แล้วก็เป็นสองตัวที่นีน่าจะพกไปไหนมาไหน แล้วแต่วันนะ กระเป๋าหนึ่งจะใส่ลังโคม อีกกระเป๋าหนึ่งจะใส่ Laneige บี บี แบบเป็น Pore Control นะคะ จะสามารถซับหน้าระหว่างวันได้โดยไม่ทำให้หน้าดู matte ดูด้านจนเกินไปอะนะ อันนี้ก็จะให้ความเงาอยู่ แล้วก็สามารถซับหน้าระหว่างวันโดยไม่ทำให้สิ่งที่เราใช้อยู่ก่อนหน้านี้หลุดหายไปนะคะ นั่นก็คือสามตัว ที่นีน่าแนะนำ เอ่อ สำหรับการได้มาซึ่งลุคหน้าฉ่ำน้ำนะคะ แต่สามตัวนี้มันจะไม่ค่อยปกปิดมากแบบสูงสุดนะคะ ดังนั้นสมมุติถ้ามีรอยดำต่างๆเนี่ย ก็จะอาจจะต้องใช้คอนซีลเลอร์นะคะ มาโปะทับ โอเค วันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe บน YouTube ให้นีน่าด้วยนะคะ แล้วก็สามารถติดตามนีน่าได้ทางช่องทางอื่นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage นะคะ ไอ จี นะคะ หรือว่า ดับเบิลยู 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 ดอท nina beauty world ดอท คอม ค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ